การทำสาวพริกสิมีอยู่สองวิธี แต่ว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า สำหรับมื้อนี้แล้วก็คลิปนี้ สิมาเว้าถึงเรื่องการทำสาวพริกจ้าพี่น้อง สิมาเว้าถึงเรื่องการทำสาวพริก ช่วงนี้ก็ประมาณใกล้ๆเที่ยงแล้วจ้าพี่น้อง แดดกำลังร้อนๆ มาเอาหญ้าออกจ้าพี่น้อง มารื้อค้างถั่วเก่าออก แล้วก็สิเอาหญ้าออกจ้าพี่น้อง เอาหญ้าออก พริกปลูกไว้แบบธรรมชาติจ้าพี่น้อง ปลูกไว้แบบธรรมชาติ แต่ว่าหมากกะดกอยู่จ้า หมากกะดก ดกดีอยู่จ้าพี่น้อง หมากกะดกดีอยู่ แต่ว่าพริกพวกนี้เอามาปลูก เอามาปลูกสิบ่ได้ตัดยอดจ้าพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ตัดยอด คือเพราะว่าบ่อยากให้เขาแตกพุ่ม อยากให้เขาต้นสูงจ้าพี่น้อง มันสิง่ายกว่าการทำสาว มันสิง่ายกับการทำสาวจ้าพี่น้อง กับการทำสาว สำหรับการทำสาวพริกสิมีอยู่สองวิธีจ้าพี่น้อง สิมีอยู่สองวิธี สำหรับวิธีที่หนึ่ง ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดจ้าพี่น้อง คือใช้วิธีตัดตอจ้าพี่น้อง การสิทำสาวพริก บางคนเพิ่นก็สิปล่อยให้ต้นพริกแก่ จนว่าเบิดหมากรุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่น คือจนว่าต้นเฒ่าแล้วเพิ่นค่อยสิทำสาวจ้าพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่สิเก็บประมาณจักสี่ห้ารุ่นแล้วก็คือสิเริ่มทำเลยจ้าพี่น้อง เริ่มทำเลย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เสีย เพราะว่าเฮาก็ได้ทั้งต้นแท้แล้วก็ต้นทำสาวคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าสำหรับการทำสาวสิมีอยู่สองวิธีจ้าพี่น้อง สำหรับวิธีแรก ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ก็เคยเฮ็ดมา ก็คือใช้วิธีตัดจ้า ใช้วิธีตัดต้นตัดตอเขา ที่นี่สิมาเว้าถึงข้อเสียในการทำสาวแบบตัดต้นจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆจ้าพี่น้อง สิมาเว้าถึงการทำสาวแบบตัดจ้าพี่น้อง แบบตัด ข้อเสียก็คือว่า เวลาเฮาตัดแล้ว โป่งแท้แน่นอนจ้า บ่ตาย แต่ว่าส่วนมากเขาจะติดไวรัส เขาจะเป็นโรคใบกูด ใบหยิก ใบงอ ใบด่างจ้าพี่น้อง ส่วนมากเขาสิติดไวรัส ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ ใช้วิธีใหม่จ้าพี่น้อง ใช้วิธีแบบง่ายๆกว่ากัน คือพริกนี่ถ้าเฮาสิทำสาวให้ได้ผลดีคือ เฮาบ่ต้องไปเด็ดยอดเขาออกตอนเฮาปลูกจ้าพี่น้อง คืออยากให้ต้นเขาสูง มันสิง่ายต่อการโน้มลงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกิ่งเขาง่าเขาก็สิบ่หลาย เขาสิบ่ทันได้แตกง่าแตกกิ่งหลาย เขาสิไปแตกตอนเฮาโน้มลงแล้วจ้าพี่น้อง วิธีที่สองก็คือการโน้มต้นลงจ้าพี่น้อง ก็คือโน้มต้นลงแบบนี้จ้าพี่น้อง เฮาสิโน้มต้นเขาลงแบบนี้จ้า เฮาสิค่อยโน้มลงแล้วก็หามัด หาไม้ หาหลัก อิหยังก็ได้จ้า มาตัด มามัดไว้ มัดให้เขาโน้มลงแบบนี้ ถ้าเขาโน้มลงแบบนี้ก็คือ มันสิเฮ็ดกระตุ้น มันสิกระตุ้นให้เขาแตก แล้วเฮาก็ลิใบออกจ้าพี่น้อง ลิใบเขาออก เฮาก็โน้มลงแล้วเฮาก็ลิใบเขาออก เขาก็สิแตกขึ้นมานี่จ้าพี่น้อง เขาก็สิแตกแขนงขึ้นมานี่ คือบ่ต้องตัดจ้าพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็เก็บไปปกติ เขาก็สิแตกแขนงขึ้นมานี่ คือสิบ่ได้เสียเวลาคือเฮาตัดจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาตัดเฮาสิเสียเวลาจ้า เฮาตัดถิ่มพวกนี้คือเฮาถิ่มไปเลย เฮาเสียเวลา เฮาก็สิบ่ได้กินหมากไปเรื่อยๆจ้า แต่ว่าถ้าเฮาโน้มใช้วิธีโน้มคือ หมากเฮาก็ได้กินไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง หมากเฮาก็ได้กินไปเรื่อยๆ ตัวนี้เขาก็สิแตกไปนำก้นเองปกติ แล้วก็บ่ติดไวรัสจ้าพี่น้อง นี่คือวิธีง่ายๆในการทำสาวพริกจ้าพี่น้อง อีกจักประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็สิทำสาวแล้วจ้าพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติจ้า ปลูกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลี หญ้าก็ท่วม แต่ว่าหมากก็ดกๆจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ดกคัก สิมาเอาหญ้าออกให้แล้วก็สิเอาปุ๋ยมาให้เพิ่นจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องให้อาหารเสริมเขาจ้าพี่น้อง เบิ่งหมากดกคักจ้า ต้องให้อาหารเสริมเขา เพราะว่าช่วงนี้ต้นพริกเขามันแดดมันร้อนแผดเผาแล้วก็ ถ้าเฮาปล่อยให้เขาขาดสารอาหาร เขาสิอ่อนแอ เขาสิบ่มีภูมิต้านทานโรคจ้าพี่น้อง เฮาต้องให้สารอาหารเสริมนำจ้า ต้องให้ปุ๋ยเคมีนำ ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 ก็ได้จ้า สูตร 16 ก็ได้จ้าพี่น้อง เสริมให้เขาจ้า เดี๋ยวสิเอาหญ้าออกแล้วก็สิเอาปุ๋ยใส่ แปลงนี้จะลงมะเขือแล้วจ้าพี่น้อง ลงมะเขือแล้ว ลงมะเขือไว้มื้อวานนี้ บ่ทันได้รดหัวน้ำอยู่จ้าพี่น้อง ลงมะเขือแล้วก็สิกะหว่านแมงลักจ้า แปลงนี้ปลูกแตงจ้าพี่น้อง ปลูกแตง ปลูกแตงกับโหระพา หว่านโหระพากับบักแตงใส่กันจ้า ตัวนี้จะเป็นมะเขือ ปลูกมะเขือ มะเขือแล้วก็แมงลัก ปลูกใส่นำกันจ้าพี่น้อง รดน้ำเทื่อเดียวให้ได้ประโยชน์สองอย่างสามอย่างจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แดดก็ฮ้อนอยู่จ้า แต่ว่าคิดว่าหน้าฝนอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้อง ตัวนี้ใส่บวบจ้าพี่น้อง ใส่บวบเหลี่ยมไว้ คิดว่าหน้าฝนอยู่ข้างหน้า จั่งใดฝนก็ต้องมาอยู่แล้ว เฮาก็ต้องปลูกรอฝนจ้าพี่น้อง <laughs> ปลูกไปหดไปนี่ล่ะ ถ้าฝนจ้า ถ้าฝนมาก็พอดีกับบักเขือบักพริกเฮาก็สิงาม ได้เก็บหมากเก็บหน่วย ได้เก็บผลผลิตจ้าพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติก็ได้กินคือเก่าจ้า ดกดีจ้าพี่น้อง หมากดกอยู่จ้าเดี๋ยวสิเอาหญ้าออกแล้วก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ สำหรับคลิปนี้ ก็มีไอเดียในการทำสาวพริก ง่ายๆมาฝากกันแค่นี้แหละจ้าพี่น้องให้พี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งได้จ้าเด้อ จะใส่วิธีตัดจ้าพี่น้องถ้าตัดเขาสิติดไวรัสเคยเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้องผ่านมาแล้วประสบการณ์ผ่านมา ถ้าตัดเขาสิติดไวรัส แล้วก็เสียเวลาโป่ง เที่ยเขาสิโป่งให้เฮาได้กินอีกจ้าพี่น้องเที่ยเขาสิเป็นหมากให้เฮาได้กินแต่ว่าถ้าเฮาใส่วิธีโน้มคือต้นแท้เฮาก็ได้กินแล้วก็ต้นนั้นเขาก็สิทำหน้าที่คือแตกแขนงขึ้นไปของเขาเองจ้าต้นแท้เฮาก็ได้กินไปเรื่อยๆคือเก่าจ้าพี่น้องคือสิบ่ได้หยุดชะงักบ่ได้ขาดตอนในการเก็บ เกี่ยวผลผลิตจ้าพี่น้อง พี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งได้จ้าเด้อได้ผลดีค่ะขนาดจ้าพี่น้อง การทำสาวแบบนี้ ได้ผลดีจ้า สำหรับคลิปนี้ ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องไปเฮ็ดบ้างเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิจากกันไปก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำเกษตรแม่ลำไพ มีไอเดียดีๆมีแนวทางดีๆมีประสบการณ์ดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟังคือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้องเอามาตอนมาฝากคือเก่าเหมือนเดิมเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ